สวัสดีทุกคนนะครับมันอยู่ในเกม Under the Next Door นะครับ หรือข้างหลังประตูต่อไปนะครับ เกมนี้เป็นเกมคนสร้างเดียวกับอะไรอะไรนะ เกมนี้เป็นคนสร้างเดียวกับที่ชื่อเกมอะไรนะ เกมนี้เป็นเกมที่คนสร้างเดียวกับเกม The Parking Lot ที่ผมเล่นไปน่าจะเดือนที่แล้วมั้งนะครับ ก็คนสร้างเดียวกันไม่ใช่เกมใหม่มากเราออกมาพร้อมๆกันหรือออกก่อนอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจไม่ได้ดูเหมือนกันนะ แต่ว่าผมเห็นมานานแล้วแหละแต่เพิ่งได้มาเล่นนะครับ อันนี้คือเหมือนเราจะมาพักโรงแรมสักอย่างหนึ่งนะ คำอธิบายในเว็บผมเขียนไว้ว่า ผู้เล่นเนี่ยได้ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ พื้นที่ชนบทห่างไกลจากตัวเมืองอะไรอย่างงี้นะครับ และไม่นานนักเนี่ย คุณเนี่ยได้พบว่าบางอย่างมันมีอะไรผิดแปลกนะ แบบว่ามันจะไม่ค่อยปลอดภัยอะไรอย่างงี้มันมีอะไรแปลกๆอะไรวันนี้นะครับ นี่ไงเป็นเกมที่2นะครับ สร้างภายใน2สัปดาห์นะครับ มันก็ดูแย่นะ แต่มันก็ไม่ได้แย่ที่สุดสำหรับโรงแรมนะ ภารกิจนะก็คือให้หาห้องนะครับ ให้หาห้องที่จะพักนะ นี่คือรถเราใช่ไหม ที่รถเรากดได้นะครับ ยังไม่จำเป็นที่จะต้องมาที่รถของฉันตอนนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นศูนย์นะ อันนี้น่าจะเป็นห้องนะ ห้องเรียงกันเยอะมากเลยนะครับ อันนี้คือห้องที่1น่าจะล็อกอยู่ โอเคผมไปที่อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับไอ้มันเรียกว่าอะไรนะ ลืมชื่อเนี่ย ที่ต้อนรับนั่นแหละนะครับลืมชื่อภาษานี่ไง reception นะครับ พอเข้ามาปุ๊บ ไม่เจอใครเลย นี่อะไรเนี่ย ที่กดกาแฟใช่ไหมกินกาแฟได้ไหมไม่ได้ โอเคทำไมไม่มีคนอยู่เลยอะ กดไม่ได้ด้วยนะ เดินเข้าไปได้ไหมไม่ได้ แล้วเวลาเท่าไหร่เนี่ย เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืน 7 นาทีได้นะครับ แล้วมันกดอะไรไม่ได้กิ้งกิ้ง เฮ้อ ไม่เห็นมีใครอยู่เลย แล้วกุญแจมันโผล่มาจากไหนเนี่ย ห้องหนึ่งซะด้วยนะ ถือว่านั่นมันเร็วแล้วกัน อ่ะกิ้งกิ้งอีกทีได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ แล้วทำไมเพลงมันเปลี่ยนเนี่ย มันบอกไปให้ไปที่ห้องหนึ่งนะครับเปิด ทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย เปิดไฟ เปิดไฟ ปึ๊บ นี่ไงสว่างแล้ว แล้วไอ้ฝุ่นเยอะมากเลยเนี่ย นี่มีฮีเตอร์อยู่นี้นะครับ เอ๊ะ เพื่ออะไรอ่ะ เอ้ย คานได้ด้วย มายังไม่ไปยังไม่ไป นี่ผมมาเจอก่อนกำหนดหรือเปล่าเนี่ย คานได้ด้วยตรงนั้นนะ มันเปิดได้ ฉันต้องคุยกับพนักงานต้อนรับสักหน่อยนะ ไอเตียงเนี่ยมันน่ารังเกียจน่ามันแย่มากๆเลยอ่ะ มันกระทั่งหมอนก็ยังไม่มีเลย ให้วางกระเป๋าเป้ไว้ที่เตียงก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่พนักงานต้อนรับนะครับ reception นะครับ เปิดทีวีได้ไหมเปิดไม่ได้ เดี๋ยวขอเช็คห้องน้ำก่อน ว่ามีใครอยู่ไหม ไม่มีนะ ห้องน้ำก็ดูดีใช้ได้นะ มีอ่างด้วย เปิดไฟได้ เปิดไฟไปก่อนแล้วกันประตูมันปิด มันย่อเข้าไปได้ตรงนั้นนะ แต่ผมจะยังไม่ย่อนะ ไป reception ก่อนดีกว่านะครับ ผมว่าผมเจอมันก่อนกำหนดไอ้นั่นน่ะ แล้วมันล็อกไหม ตอนนี้มันล็อกอยู่ไหม ล็อกอยู่เนี่ย โอเค งั้นผมไปดู reception ก่อนดีกว่านะครับ ไม่ขอสำรวจหน่อย มีใครอยู่ไหมเนี่ย เอ้ย ออกไปได้ด้วยอ่ะ ออกไปได้ทางไหนเนี่ย เฮ้ย ออกได้จริงด้วย ไม่ออก แล้วไม่มีรถผ่านแถวนี้เลยนะ Desert View Motel นะครับ เปิด 24 ชั่วโมง โอเค ไป reception แล้วกัน มีใครอยู่ที่นี่ไหมเนี่ย กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง ฮัลโหล เปิดต้อนรับเลยใช่ไหมเนี่ย มีคอมอยู่นี้นะ เปิดไม่ได้ มันเปิดต้อนรับเลย เห็นไม่มีคนอยู่เลย บริการตัวเองซะเลยอะไรอย่างงี้นะครับ มาแล้วตรงนี้ อะไรเนี่ย เหมือนมีแผ่นกระดาษสักอย่างหนึ่งอยู่นะครับ ไฟฉายด้วย กดอะไรกด F ใช่ไหมกด F เปิดไฟฉายได้นะครับ ให้อ่านจดหมาย อ่าน ทำไมมันเบลอจังเนี่ย ปีศาจพวกนั้นน่ะมันเอาชีวิตไปทุกคนแล้ว ฉันไม่รู้พวกมันมาจากไหนอะนะ แต่ฉันเห็นว่ามันมีอุโมงค์แปลกๆอยู่อะนะ ฉันคิดว่ามันเอาไปทุกอย่างเลยแหละ แม้กระทั่งผู้คนด้วย ระวังด้วยล่ะ ออกไปจากที่นี่ซะ แล้วก็ออกห่างจากพวกอุโมงค์พวกนั้นด้วย ฉันต้องไปเอากุญแจรถของฉันนะ มันอยู่ในกระเป๋าเป้ของฉันน่ะ มันบอกให้ออกไปจากที่นี่นะ เพราะว่าไอ้พวก monster พวกนั้นน่ะ มันบอกว่าผู้ปีศาจพวกนั้นมันกินผู้คนไปหมดแล้วอะไรอย่างงี้ ฆ่าชีวิตผู้คนไปหลายคนแล้วนะครับ ไปทุกคนเลยมากกว่า อย่างที่รถมันบอกเอาไปทุกอย่างเลย แม้กระทั่งคนด้วยนะครับ นั่นไงว่าละ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วกระเป๋าเป้ของฉันหายไปไหนเนี่ย เออ นั่นแหละคำถาม ในห้องน้ำไม่มีใช่ไหม ไม่มีกระเป๋าเป้ในห้องน้ำ กระเป๋าเป้ของฉันหายไปไหน แสดงว่ามุดท่อแน่นอนอย่างนี้ เอาล็อกด้วย ตายห่าแล้ว แสดงว่าต้องมุดท่อแหละอย่างนี้ อ่ะมุด ในห้องนี้ มีโคมไฟ เฮ้ย มีโทรศัพท์โทรศัพท์ตกพื้นด้วยนะครับ เปิดไฟได้ไหม เปิดไฟได้ ดีนะยังเปิดไฟได้อยู่ มุดไปต่อได้ไหม ได้ซะด้วย เอาไงดีเนี่ย ทีวีหล่นพื้นเต็มเลยนะครับ เต็มเลยมีอันเดียว เฮ้ย กระโดดได้ด้วย เพิ่งรู้ มีรูปเอียงๆอยู่นะครับ เปิดตู้ไม่ได้นะ ดูในห้องน้ำดิ ฟึบ ไม่มี ใส่เมาส์ไว้ก่อนนะ เพื่อป้องกันความกลัว ไม่มีอะไรเลยห้องนี้ งั้นแสดงว่ามันต้องอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วแหละมาห้องนี้ต่อปุ๊บ เหมือนเดิมเลยอะสภาพเหมือนเดิมเลยอะมันกระจายกระจัดกระจายหมดทุกห้องเลย มีหน้าละไอ reception มาให้ห้องหนึ่งมา เออแล้วสมมติมันไม่มีใครอยู่แล้ว ไอ reception ใครมันให้กุญแจเราอะ ตายแล้ว เปิดตู้ได้ไหมเปิดไม่ได้ น่าจะไอปีศาจนั้นมันให้แน่เลย เออลืมไปมีไฟฉาย มีไฟฉายนี่ เออลืมไปลืมเปิดเลย ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับ ไปห้องต่อไป อีกแก บางทีก็ตกใจเสียงตัวเองเดินเหมือนกันนะ สภาพเหมือนเดิมเลยทำไมมันกระพริบกระพริบอ่ะ อ๋อ แค่สว่างเฉยใช่ไหม ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ กระจกก็หล่นเหมือนเดิม น่าจะไม่มีอะไรนะห้องแถวนี้ ผมว่าผมต้องไปจนสุดซอยเลยมากกว่าถ้าอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรจริงๆนะ มันเป็นเหมือนเดิมหมดเลย เหมือนเดจาวูเลยอะ เหมือนเป็นมิติที่ infinite นะ ไม่มีอะไรที่สิ้นสุดเลย มันล็อกหมดเลยนะครับ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องจริงๆ อุโมงค์ อันนี้คืออุโมงค์ที่ว่าใช่ไหมเนี่ย อ่ะ run run วิ่งก่อนแล้ว วิ่งนะ กดไปหันมองหลังก็ไม่ได้ด้วยนะครับ อย่ามาแห่อะไรตอนนี้นะ ดูสภาพดิ ทำไมสภาพเป็นเงี้ย อะไรอยู่ข้างหน้ามันก็ไม่เห็นเลยอะ นี่คืออะไร คนเหรอ คนจริงด้วย มีหินด้วยนะครับ ว่าไงคน ไม่ใช่มีใครลุกมานะ ลุกมาตบหลังงี้ไม่เอานะ ผมว่ามันต้องมีอ่ะ ใต้ก้อนหินอะไรพวกนี้มีไหมเนี่ย มันต้องมีสักศพหนึ่งแหละที่มี backpack ผมอ่ะ บรรยากาศมันแปลกๆมากเลยฮะ แปลกมากอ่ะ คือเหมือนมันไม่มีที่สิ้นสุดเลย แต่มันมีนะ นู่นก็ศพอีก ต้องหาอะไรที่มันใหญ่ๆไว้ กระเป๋าเป้มันใหญ่อยู่นะ โห เอ้ย นี่ไง สองศพตรงนี้เลย monster จริงด้วย นี่มันลิฟต์ อันนี้มัน Half-Life ป่ะเนี่ย แล้วลิฟต์ไหนล่ะ เรีย เรีย เอ้ย ตายเฉย ending ที่1นะครับ คุณถูกฆ่าและถูกกินโดยปูยักษ์ เครดิต เริ่มใหม่หมดเลยอ่ะทีนี้ อ่ะโอเค เริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ ผมจะ speedrun แล้วยันจบภายใน1วินะครับ เอามา ปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดประตูปุ๊บ กดที่โทรศัพท์ทีนึง เปิดไฟก่อน เปิดไฟ เปิดที่โทรศัพท์ทีนึง วางกระเป๋าเป้ ไปที่ reception เปิดดิ ไปที่ reception ปุ๊บ กิ้งกิ้ง กิ้งกิ้ง ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ปุ๊บ ไปเอาไฟฉาย เอาไฟฉายเสร็จอ่านโน้ต อ่านโน้ตเสร็จวิ่ง พอวิ่งเสร็จปุ๊บกระเป๋าเป้ก็หายไป ทำไมต้องทำเสียงเท่ก็ไม่รู้ หายไปปุ๊บ แล้วก็มุด มุด มุดเสร็จปุ๊บ ก็วิ่งไปต่อเรื่อยๆ วิ่งไปต่อเรื่อยๆปุ๊บ ก็วิ่งไปต่อเรื่อยๆ <laughs> ต่อเรื่อยๆเสร็จประมาณกี่ห้องเนี่ย 3-4 ห้องมั้งนะครับ มันก็เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ไง พอถึงนี่ปุ๊บ แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันก็จะให้ leave ทางไหน อ่ะคำถาม กลับทางเดิมใช่หรือเปล่า เก็บปุ๊บ leave เก็บดิ leave ฮะ ผมยังไม่ทันวิ่งเลยเพิ่งวิ่งเองนะตะกี้นี้ เออ ที่ไม่พูดอะไรนี่คือการใช้สมาธิอยู่นะ มันอยู่ข้างหลังผมเลยได้ยินเสียงชัดเจนมาก ลีฟทางนี้ใช่ไหม ถ้าผิดทางขึ้นมาผมต้องนั่งวิ่งใหม่ประมาณ1ชาติตะกี้หลงทางไปแล้วด้วยนะครับ มันตามมาได้ไหมเนี่ย เสียงมันยังตามมาอยู่ข้างหลังอยู่เลย มันใกล้ขึ้นด้วยนะ ตายละ ตายละ วิ่งขึ้นไป คำถามออกประตู หรือออกอะไร ไปไม่ได้แล้วลิฟต์ที่หมายถึงนี่คือลิฟต์ทางไหนล่ะ เออผมนั่งวนมาตรงนี้ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ละมั้งนะครับ แล้วผมไปดูคลิปต่างชาติมา ตรงนู้นมีทางอยู่ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู เออเนี่ย มันมีทางอยู่เนี้ย ผมไม่ใช่อะไรนะ ผมโง่เองนะ นี่มันมีทางอยู่ตรงนี้เห็นไหม เนี่ยมันมีทางอยู่ตรงนี้ เนี่ย งั้นผมไปเอากระเป๋าก่อนแล้วกันนะแล้วรีบวิ่งมาทางนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าเกมนี้มีกี่ ending นะ ถ้ามี ending ที่3นี่ นี่ พอไอ้นู่นปุ๊บมันจะโผล่มาตรงนี้ใช่ไหม ผมต้องวิ่งไปตรงนู้น มึงไปเก็บให้อ่ะ มันมาแล้ว รัน มันมุดเข้าทางเล็กไม่น่าได้นะครับ น่าจะ <laughs> ไม่ทันได้เตรียมตั้งใจเลย ไม่ทันตั้งตัวเลย เอาใหม่ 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 รอบสุดท้ายแหละ สัญญาว่าจะเป็นรอบสุดท้าย อ่ะ รอบสุดท้ายก็ถ่ายคลิปเต็มให้ดูหน่อยกันนะว่าผมรีบขนาดไหนนะ อ่ะ ปุ๊บ กลับไปที่เลสซัน จริงๆมันน่าจะมีจุด save หน่อยนะ save ตรงไอ้เราถึงไอ้ห้องนั้นแล้วก็ได้ ไม่ต้องมานั่งวิ่งใหม่ตั้งแต่แรกอย่างเงี้ย เก็บดิ พองี้ปุ๊บเปิด เฮ้ยกระเป๋าหายไปไหนอะไปเลยไม่ต้องมานั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะ ไหนๆก็รอบสุดท้ายแล้วมั้ง ถ้ามี ending ที่3ที่ผมแยกคลิปนะแยกคลิปจริงๆนะมันจะมีดักหน้าตรงนั้นผมจะจำไว้ ถ้าไม่จำก็ตาย ถ้าจำได้แต่หลบไม่ทันก็ตาย ถ้าจำไม่ได้แต่หลบทันก็ไม่ตาย ผมขอดูลาดราวนิดนึงนะแล้วมันจะมีตัวดักมาตัวหนึ่งแถวๆตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ ตรงนู้นมุมนู้นจะมีตัวดักออกมาตัวหนึ่ง เข้าใจแล้ว เต็มตัวนะ3 2 1ถ้ามีตัวอื่นอีกผมน้ำตาไหลแน่ อย่านะ อย่านะ อย่านะไหนอะ ไม่เห็นมีเลย ทำไมไม่มีอะ อย่าบอกนะมันจะมาดักตรงนี้อีก ผมไม่กล้าหันหลังตอนนี้กด CTRL ทำไมไม่ตั้งปุ่มตัว C หือ เฉียดนิดเดียวแล้วมันไม่หยุดเดินด้วยนะดิวิ่งคันไปวิ่งไปไม่ได้เหรอ กลัวข้างหน้าก็กลัวข้างหลังก็กลัวแล้วมันโผล่ไหนเนี่ย จริงๆน่าจะเอากุญแจรถติดไว้ที่ตัว อะไรเนี่ยหินเหรอเอาหินมีหินไหลมา เอามาโผล่ตรงนี้ โอเคไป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  วิ่งขับรถนะขับรถดีๆอย่าขับชนนะ เข้าใจป่ะ เฮ้ยอะไร ตะกี้เห็นแล้วมันเพิ่งขึ้นนี่คือมันมีหลายตัวหรือว่ามันมีตัวเดียวแต่มันเอฟเฟกต์เพิ่งติด ผมไม่หันหลังนะ สัญญาว่าจะไม่หันหลังอย่าเดินติดตรงนี้นะ ไม่มีใคร ไม่มีใครตรงนี้ เต็มคลิกมารอนะ คลิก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 นั่นแหละ จบแล้วเหรอ ending ที่2คุณกลับไปที่รถได้แล้วหลบหนีได้ทัน โอเคขอความเป็นไปได้ possibility นิดนึงนะครับว่า ending ที่3จะเป็นยังไงนะ เอาแบบ โง่ๆเลยนะ แป๊บนึง ของโง่ๆจริงๆนะ เปิดดิ นี่ พอมองนี้ปุ๊บ เปิดไปเลยไม่ต้องรอช้าไม่ต้องรีรอ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวค่อยมาแยกคลิปแล้วกันเลยอาจจะไปดูคลิปฝรั่งก่อนอะไรอย่างงี้นะครับ อาจจะต้องไปดูคลิปต่างชาติก่อนเนี่ยผมลงมาเลยอย่างเงี้ยคือไม่ต้องไปคุยกับ reception แล้ว หรือความเป็นไปได้ที่3นะครับเอ้ยไม่ครับที่3อะไรความเป็นไปได้ที่2นะครับคือ มันไม่มี ending ที่3ผมมั่วเอง แล้วผมเดินมาตรงนี้กระเป๋ามันจะอยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยมันอยู่เฮ้ยมันอยู่กระเป๋ามันอยู่ แล้วถ้าผมเก็บอ่ะ เก็บไม่ได้ ผมว่าไม่น่ามี ending ที่3นะถ้าทางอย่างเงี้ย ลองขึ้นไปก่อนนะกลับมาทางนี้ก่อน เดี๋ยวขึ้นไปใหม่ดูไม่มีไฟฉายนะตอนนี้คือมันมืดมากเลยนะครับ เอาเดินติดอีก โอเคผมว่าไม่น่ามี ending ที่3นะ งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะครับ ในเรื่องน่าจะประมาณว่า ไอ้พวกปีศาจ crab ไอ้ giant crab ใต้ดินที่เราไปเจอมาตะกี้นี้นะครับ มันไล่ฆ่ากินหมด ไล่ฆ่าคนหมดทุกคนเลยนะครับ คือเหมือนไอ้เนี่ย ไอ้ตึกที่มันมาสร้างทับถิ่นรังมันนะครับ รังไอ้ปูพวกนั้นนะครับ มันก็เลยมาล้างแค้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ผมมโนเองนะ อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับ เนี่ยมันอยู่ใต้นี้เลยอะ รังพวกมันอะแล้วคนมันตายหมดเลยนะครับกระทั่ง reception ด้วย แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าใครเอากุญแจมาให้เรานะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วย กดคอมเมนต์ด้วย ถึงจะไม่จะคอมเมนต์ก็ตามนะครับ ก็ถ้าใครอยากผมเล่นเกมแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้เล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะ ก็ขอให้เป็นเกมผีแล้วกันนะครับ เกมอะไรจริงๆเกมอะไรก็ได้ แต่ชอบเกมผีมากกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ มันจะตึงอยู่จะปิดคลิปแล้วเนี่ย